สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะ วันนี้ป้าพามาดูท้องฟ้าจ้ะวันนี้ ท้องฟ้าวันนี้ก็จะ ก็เนี่ยจ้ะ ก็จะว่ายังไงสดใสก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> ก็ จะมีเมฆบ้างจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่ก็สวยเนาะ ช่วงหลายๆวันมานี้ก็ไม่ค่อย เห็นท้องฟ้าที่ว่า เป็นสีฟ้าครามเท่าไหร่จ้ะ ฝนตกเกือบทุกวันนะจ้ะ วันนี้ป้าก็คิดว่าจะลงมาออกกำลังกายซะหน่อยเมื่อกี้นะ แต่สรุปแล้วไม่ได้ออกกำลังกายจ้ะ ก็เลยเดิน รอบๆเนี่ยจ้ะ รอบๆคอนโดจ้ะทุกคน ป้าเห็นท้องฟ้าสวยๆป้าก็ถ่ายจ้ะ แต่ว่าก็มีเมฆอะเนาะ ท้องฟ้าแบบนี้ก็เหมือนว่า สักพักก็คงจะมีฝนนะเนาะ ถ้าไม่มีฝนตกก็อาจจะแบบเป็นอากาศครึ้มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงฟ้าเปิดนิดๆนี่ก็ สวยจ้ะ ป้าก็มองท้องฟ้าที่ว่าสวยแล้วก็มีเมฆมีเมฆมา <laughs> ขออภัยจ้ะ มีเมฆมาบดบังบ้าง แต่ว่าก็น่าจะ ก็เป็นมุมที่ว่าป้าชอบ ดูอ่ะ ชอบดูชอบถ่ายมุมนู้นมุมนี้ที่ว่า ป้าคิดว่า มันสวยนะ บางทีคนอื่นไม่รู้นะ ไม่ทราบนะ แต่ว่าป้าคิดว่ามันสวยไง ท้องฟ้าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ แหล่งน้ำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยป้าชอบ คือเป็นคนชอบธรรมชาติมากว่างั้นเถอะ ก็มานั่งแหงนเนี่ยไม่นั่งอาจจะยืน มอง แล้วก็แพลนกล้องไปเรื่อยๆจ้ะ รูปเมฆต่างๆป้าก็มอง ก็สวยจ้ะ บวกกับใบไม้ด้วย แล้วก็ท้องฟ้าที่ว่าใสบ้าง แล้วก็มีเมฆ เนี่ยจ้ะ บางส่วนก็จะเป็น เมฆที่ว่าครึ้มอะจ้ะทุกคน ที่เดียวกันตรงเนี้ยจ้ะ ฝ่ายด้านซ้ายเนี่ยเมฆเขาก็จะ ฝนตกนิดนึงอะ คือแบบว่าลงมาแต่ว่าอีกฝั่งนึง ก็เป็นท้องฟ้าสีครามที่ฝนไม่ตกอะ ตกแป๊บนึงจ้ะ ตรงนี้ป้าก็มาถ่ายตรงด้านที่ว่า ฟ้าเป็นสีครามอะเนาะ แต่ก็มีเมฆอะจ้ะ เมฆที่ว่า บางนั่นก็ จะมืดครึ้มแล้ว ก็ถ่ายบรรยากาศต้นไม้จ้ะ ต้นไม้สีเขียวๆเนี่ยจ้ะ ป้าก็ชอบอีกนั่นแหละจ้ะ ต้นไม้ใหญ่จ้ะ ต้นไม้ใหญ่ในบริเวณคอนโด ป้าก็ชอบมานั่งดูนั่งมอง เสียงนกบ้างอะไรบ้างอะจ้ะทุกคน ป้าก็เดินจ้ะ เดินเล่นจ้ะ เดินมองนู่นมองนี่ บรรยากาศด้านหลังก็จะนั่นแหละจ้ะ ทั้งเมฆทั้งฟ้าสีครามนั่นแหละจ้ะ แล้วเข้ามาจ้ะ เข้ามาด้านใน ผมก็รุงรังหน่อยนะวันนี้ พอตื่นขึ้นมาก็ลง <laughs> กะว่าจะไปออกกำลังกายจ้ะทุกคน แต่สุดท้ายไม่ได้ออก เพราะว่าตรงนั้นเขา กำลัง กวาดใบไม้กันอยู่อะจ้ะ กวาดใบไม้ทำความสะอาดรอบบริเวณนะนะ ป้าก็เลยเดิน ขึ้นมา ขึ้นลิฟต์มาแล้วจ้ะ นั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็มาแวะตรงนี้จ้ะ แวะก็มาเจอน้องนกเนี่ยสะเนี่ยจ้ะทุกคนสองตัว ยืนหงอยเชียว หงอยเหงา หงอยเหงา นะ บรรยากาศบางทีก็ นกก็ อาจจะดูแบบว่า ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนาะ ไม่สดชื่นอ่ะ นี่จ้ะ ป้าก็แพนกล้องดูไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงแถวๆเนี้ยจ้ะ บรรยากาศก็มองดูธรรมชาติผสมกับตึก รามบ้านช่องต่างๆอะเนาะ แล้วก็มีนกเนี่ยจ้ะ มาเกาะอยู่ตรงบริเวณ ชั้นที่ว่ามีสระน้ำอะจ้ะ อันนี้ป้าก็ขึ้นมาถ่ายข้างบนแล้วจ้ะ เหมือนจะมีแสงแดดเยอะนะวันนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็มีผู้คนมาเล่นน้ำเยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มีคนมาเล่นน้ำเยอะ แต่ว่าป้าก็ ถ่ายไม่นั่นนะ ไม่ให้ติดนะ ไม่ให้ติดคนนะ ไม่ให้ติดคนเท่าไหร่ว่างั้นเถอะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศท้องฟ้าข้างบน จะพูดว่าฝนจะตกหรือฟ้าจะใสไม่มั่นใจเลยวันนี้ <laughs> ก็เนี่ยจ้ะบรรยากาศ แต่ว่าก็ดู สวยดีมองไปเพลินๆจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ลมก็มีบ้างนะจ้ะ เดี๋ยวแดดก็มา เดี๋ยวแดดก็หมดจ้ะ เนี่ยจ้ะ ระหว่างตึกนี้ก็ จะเป็นเนี่ยสีฟ้าแล้วก็มีเมฆจ้ะ นกก็บินไปบินมา ป้าก็ชอบมองเหมือนกันจ้ะ บรรยากาศวันนี้ บรรยากาศวันนี้ บรรยากาศของวันนี้จ้ะทุกคน ท้องฟ้าวันนี้ รถไฟวิ่งผ่านไปมา รถไฟฟ้าจ้ะ เนี่ยจ้ะ ลมก็แรงแล้ว ลมก็แรงนะจ้ะทุกคน ลมก็เริ่มแรงขึ้นมาบ้างแล้ว คนก็ไม่มีแล้ว <laughs> ขึ้นจากสระกันหมดแล้วจ้ะ ลมฝนนะเนาะ แต่อ๋อ ก็ยังมีอยู่จ้ะ ป้าขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่มาเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณมากๆจ้ะ ขอให้มีโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันนะ ตลอดปีและตลอดไปจ้า ทุกคนทุกคน โชคดีนะ โชคดีจ้ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า